ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 15,500 กว่าท่านแล้วในเวลานี้นะครับ ผมขอบคุณ FC ที่เช่าบูชาพระเครื่องเหรียญสำคัญทุกรายการนะครับ FC ที่กด Subscribe กดแชร์กดวิวและเช็ครีวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับผมให้ชมเหรียญสำคัญมากๆขององค์บุรพาจารย์ปราชญ์แห่งที่ราบสูงเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมานี่คือเหรียญองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จนะครับ ซึ่งด้านหน้าประทับรูปเหมือนองค์พระสมเด็จนะครับนั่งขัดสมาธิเต็มองค์บนฐาน แล้วก็มีต่างขาสิงห์รองรับอยู่บนฐานนะครับ แล้วก็มีอีก ชั้นด้านล่างรองรับอีกชั้นหนึ่งจารึกข้อความหลวงพ่อคูณปริสุทโธมีอักขระยันต์อยู่ทั้งซ้ายและขวาองค์พระสมเด็จ แต่จุดโฟกัสสำคัญคือด้านขวาของเหรียญและซ้ายของ องค์พระสมเด็จนะครับ มีตอกโค้ดสำคัญเป็นโค้ดคูณนะครับ เหรียญนี้จะสร้างด้วยโลหะกะไหล่ทองสวยมากๆเวลากระทบกับแสง เกิดเงาสะท้อนเห็นเนื้อกะไหล่ทองสวยชัดนะครับ ด้านหลังจะลึกข้อความรุ่นรับเสด็จตัดลูกนิมิตนะครับ ประทับอักขระยันต์สี่เหลี่ยมนะครับ และจะลึกข้อความวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา2536นะครับ สุดยอดเข้มขลังด้วยบารมีองค์หลวงพ่อคูณบุรพาจารย์แห่งที่ราบสูงนะครับ ปราชญ์แห่งที่ราบสูงเทพเจ้าแห่งด่านขุนทดและเทพเจ้าแห่งเมืองนครราชสีมาครับ